สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ ผมโทฟี่ นี่วันนี้ผมก็ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปรีวิวตัวนี้ครับ นี่ไว้ โอเค นี่ ผมได้ทำคลิปก่อนแล้วก็ไปดูกันได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ ผมได้ไปซื้อตัวใหม่มาแล้วครับ แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวละครหลักเลย นี่ นั่นคือ Mask Rider Revice ของเรานั่นเอง นี่ ผมซื้อไว้แล้ว ตานายแล้ว Revice กรรไกรไว้ใช้ตอนเปิดรีไวซ์อีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะถุงหลักกันก่อน มา โอเค แกะได้สักที นี่ กระดาษอะไร ต่อไป นี่ก็เป็นขนมแคมปัสเหมือนเดิม ไม่มีอะไร แล้วก็กระดาษก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค เรามาแกะรีไวซ์ของเรากันเลย นี่ สีชมพูแป๊ดเลย นี่ กรรไกร กรรไกร นี่ เอ้ย โอเค ได้ละ ต่อไป เจาะ นี่ เจาะละ เล็กจัง เออ ช่างเถอะ เออ ผมลืมไปว่าต้องแกะอันนี้ก่อน เอ้ย เอ้ย เออ เฮ้ย อุ้ย แผลไม่เป็นไร แสบ แสบมากเลย แกะก่อน แกะก่อน โอเค เหมือนต้องใช้กรรไกรอีกรอบ โอ๊ย โอเค มา แกะยากแท้ มา เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ Revice นะครับ โอ้โห สวยมาก สีชมพูแป๊ดเลย อุ้ย ก็มีแค่นี้แหละ ถอดได้เปล่า